พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งสวีเดนในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งสวีเดนซึ่งตรงกับวันที่ 30 เมษายน 2567 สมเด็จพระราชาธิบดีคาร์ลที่ 16 กุสตาฟแห่งสวีเดนกรุงสต็อกโฮล์มในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาทหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวสวีเดนดังที่ฝ่าพระบาทได้ประจักษ์จากการเสด็จพระราชดำเนินมาเยือนประเทศไทยในหลายโอกาสประเทศไทยให้ความสำคัญยิ่งต่อมิตรภาพที่มีมาอย่างยาวนานระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองโดยเฉพาะอย่างยิ่งมิตรภาพอันแนบแน่นและทรงคุณค่าระหว่างพระราชวงศ์ทั้งสองฝ่ายสายสัมพันธ์ดังกล่าวนับเป็นรากฐานที่เข้มแข็งซึ่งอำนวยให้เกิดความร่วมมือหลากหลายด้านที่ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจเทคโนโลยีการศึกษาและสิ่งแวดล้อมทั้งในกรอบทวิภาคีและกรอบความร่วมมือระหว่างอาเซียนสหภาพยุโรปขอฝ่าพระบาทมั่นพระทัยได้ว่าความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนรอบด้านระหว่างกันจะดำเนินก้าวหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา 14:57 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกลินสารสินประธานคณะกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2567
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงบำเพ็ญพระกุศลแก่คุณพุ่มเจนเซ่นเนื่องในวันคล้ายวันพระราชทานเพลิงศพ เวลา 10:38 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จพร้อมด้วยท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นไปยังพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงบำเพ็ญพระกุศลแก่คุณพุ่มเจนเซ่นเนื่องในวันคล้ายวันพระราชทานเพลิงศพมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานสงฆ์คุณพุ่มเจนเซ่นพระโอรสในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีถึงแก่อนิจกรรมจากเหตุการณ์ธรณีพิบัติคลื่นสึนามิเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ไปในการพระราชทานเพลิงศพคุณพุ่มเจนเซ่นณเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2548 เพื่อไปอนุสรณ์รำลึกถึงคุณพุ่มเจนเซ่นทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีมีพระดำริก่อตั้งมูลนิธิคุณพุ่มในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีด้วยทรงตระหนักว่าบุคคลที่มีความบกพร่องในการเรียนรู้หรือบุคคลออทิสติกยังไม่ได้รับโอกาสในด้านต่างๆอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมจึงประทานทุนของมูลนิธิเพื่อสนับสนุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการทุกประเภทที่มีฐานะยากจนและขาดโอกาสการพัฒนาคุณภาพชีวิตทั่วประเทศ หลังจากทรงบำเพ็ญพระกุศลณพระอุโบสถแล้วทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จพร้อมด้วยท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นไปทรงวางพวงมาลัยที่หน้าอัฐิคุณพุ่มเจนเซ่นณอนุสาวรีย์เจ้าจอมบรรดาอ่วมภายในสุสานหลวงวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม
พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบรางวัลถ้วยพระราชทานแก่นักกีฬาดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2566 เวลา 14 นาฬิกาวันนี้ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายอารันบุญชัยปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำนักกีฬาดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2566 จำนวน 10 คนเข้ารับถ้วยรางวัลพระราชทาน 10 รางวัลได้แก่นักกีฬาสมัครเล่นชายดีเด่นนักกีฬาสมัครเล่นหญิงดีเด่นนักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นชายดีเด่นนักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นหญิงดีเด่นนักกีฬาอาชีพชายดีเด่นนักกีฬาอาชีพหญิงดีเด่นนักกีฬามวยไทยอาชีพชายดีเด่นนักกีฬามวยไทยอาชีพหญิงดีเด่นนักกีฬาพิการชายดีเด่นและนักกีฬาพิการหญิงดีเด่น วันที่ 16 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันกีฬาแห่งชาติเพื่อน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงพระปรีชาสามารถส่งชนะเลิศการแข่งขันกีฬาเรือใบประเภทโอเคเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2510 ในรายการแข่งขันระดับนานาชาติกีฬาแหลมทองครั้งที่ 4 ซึ่งต่อมาคือกีฬาซีเกมโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยได้จัดงานประกาศกิตติคุณนักกีฬาดีเด่นแห่งชาติเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรตินักกีฬาและบุคลากรกีฬาที่มีผลงานดีเด่นในรอบปีที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ณ ลานพลาซ่า ราชมังคลากีฬาสถาน การกีฬาแห่งประเทศไทย อันหนึ่งในตอนเช้าที่ห้องประชุมชั้นหนึ่งทำเนียบองคมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยเป็นประธานในพิธีรับมอบเงินเพื่อสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยซึ่งวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรวิหารร่วมกับจังหวัดยโสธรและองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินกิจกรรมเพื่อร่วมสมทบทุนโครงการดังกล่าวในการนี้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีร่วมในพิธีด้วยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยดำเนินโครงการเทศนาธรรม 4 ภาคทั่วไทยรวม 4 ครั้งเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบซึ่งได้จัดพิธีเทศนาธรรมมาแล้ว 2 ครั้งสำหรับครั้งที่ 3 จะจัดขึ้นในวันพุธที่ 29 พฤษภาคม 2567 ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติ 60 ปี อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา และครั้งที่ 4 ในวันพฤหัสบดีที่ 18 กรกฎาคม 2567 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ กรุงเทพมหานคร
องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ชุมชนพัฒนาใหม่เขตคลองเตย ที่ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนชุมชนพัฒนาใหม่เขตคลองเตยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ชุมชนพัฒนาใหม่เขตคลองเตยจำนวน 47 ชุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นหลังชุมชนดังกล่าวประสบอัคคีภัยเมื่อช่วงค่ำวันที่ 26 เมษายน 2567 ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนเสียหายทั้งหลังจำนวน 22 หลังและเสียหายบางส่วนจำนวน 10 หลังมีผู้ประสบอัคคีภัย 47 ครัวเรือนไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจพร้อมลงพื้นที่สำรวจความเสียหายจากเหตุอัคคีภัยเบื้องต้นได้เปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวณที่ทำการชุมชนพัฒนาใหม่โดยสำนักงานเขตคลองเตยได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆต่อไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ ที่โรงพยาบาลสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่สิบตำรวจโทชนินบุญสนอง สิบตำรวจโทสันดุสิตสมกำลัง สิบตำรวจโทณัฐพัฒน์ทิศพรหมทอง และสิบตำรวจโทพีรทัศน์เข็มเพชร เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดและซุ่มยิง บริเวณฐานปฏิบัติการหน่วยปฏิบัติการพิเศษ 13 บ้านกวาลอซีรา หมู่ที่ 7 ตำบลสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2567 การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่รวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 ของมูลที่ชัยพัฒนาแก่เกษตรกรและผู้ประสบภัยในจังหวัดยโสธร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลที่ชัยพัฒนาพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 ของมูลที่ชัยพัฒนาผลิตโดยกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริมูลที่ชัยพัฒนาจำนวน 42,810 กิโลกรัมแก่เกษตรกรและผู้ประสบภัย 284 คนในพื้นที่ 8 หมู่บ้านของตำบลขุมเงินอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรซึ่งประสบอุทกภัยเมื่อปี 2566 ส่งผลให้พื้นที่นาได้รับความเสียหาย 2,854 ไร่ โดยมีนายเตชะพล ธิตยารักษ์รองเลขาธิการมูลที่ชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีณ หอประชุมโรงเรียนบ้านขุมเงินอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรปัจจุบันมีชุมชนที่เข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานใน 3 จังหวัดคือ จังหวัดสุรินทร์มีกลุ่มเกษตรกร 11 กลุ่มใน 6 อำเภอได้แก่อำเภอเมือง อำเภอจอมพระ อำเภอศรีขอรภูมิ อำเภอชุมพลบุรี อำเภอสำโรงทาบ และอำเภอสังขะ จังหวัดบุรีรัมย์มีกลุ่มเกษตรกรในอำเภอลำปลายมาศจำนวน 1 กลุ่ม และจังหวัดศรีสะเกษมีเกษตรกรในอำเภอราศีสไลยจำนวน 1 คน
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญเนื่องในวันฉัตรมงคล สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันฉัตรมงคลวันที่ 4 พฤษภาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 1 ถึง 7 พฤษภาคม 2567 ทางนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store
ช่วงนี้ขอเชิญชมศาลศักดิ์สิทธิ์ใน